สวัสดีครับท่านผู้ฟัง podcast ทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ podcast YouTube Matichon TV นะครับ วันนี้ก็พบกันในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาสรุป เรื่องราวที่น่าสนใจให้ฟังนะครับ เพราะว่า เรื่องของวัคซีนเนี่ย นะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจนะครับ เพราะว่ามีหลายประเด็น ทั้งเรื่องของการใช้ บูสเตอร์โดส ในเข็มที่สาม นะครับ ว่าจะต้องเป็น แอสตรา หรือ ไฟเซอร์ รวมถึงดราม่าที่เกิดขึ้น กับ โรงเรียนแพทย์ริมน้ำที่เขาเรียกกันแบบนั้นนะครับ ก็ทุกคนก็คงรู้กันดีก็คือศิริราชนี่นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนาภานะครับ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ย ก็ เขาก็ได้ร่วมพูดคุยผ่านแอป Clubhouse นะครับ ในหัวข้อ คิว แอนด์ เอ คณบดีศิริราช เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า และประเด็นต่างๆนะครับ ก็เป็นการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็นักศึกษาได้เข้าใจร่วมกัน ซึ่งการพูดคุยเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีข้อมูล สำคัญในหลายเรื่องนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาสรุปคร่าวๆนะครับ ให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับมีประเด็นหลักๆอยู่สามประเด็นครับ ประเด็นหลักๆสามประเด็น ประเด็นแรกเนี่ยก็คือ เรื่องของ บูสเตอร์โดส นะครับ คือเป็นดราม่าที่ ก่อนหน้านี้หลายคนที่ติดตามข่าวคงทราบกันดีว่า บูสเตอร์โดส ก็คือการฉีดวัคซีนเข็มที่สามนะครับ เป็นการฉีดบูสเตอร์เข็มที่สามให้กับเบื้องต้นคือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ เขาฉีดซิโนแวคไปแล้วสองเข็ม ซึ่งซิโนแวคเองเนี่ย ก็พูดตรงกันนะครับ ตอนนี้ทั้ง ผลวิจัยต่างๆที่ออกมาว่า มันอาจจะรับมือกับ กลุ่มของไวรัสตัวใหม่ก็คือเดลต้าไม่ได้นะครับ ดังนั้น บูสเตอร์โดส เนี่ย โดยเฉพาะไฟเซอร์ที่จะได้รับบริจาคเข้ามาเนี่ย จำเป็นจะต้องได้รับฉีดจากการ ฉีดให้กับด่านหน้าก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ประเด็นนี้คุณหมอประสิทธิ์เนี่ยบอกว่า ไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสนะครับ ที่ได้รับบริจาคมาจากอเมริกาเนี่ย เดิมเนี่ย จะถูกกระจายให้กับประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยก็มีการประชุมนะ ในการประชุมเนี่ย ก็เสนอให้มีการ แบ่งไปให้บุคลากรด่านหน้านะครับ ก็คือคุณหมอพยาบาลที่อยู่ด่านหน้า ซึ่งคาดว่า คาดว่าจะมาแน่ๆในช่วงปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้านะครับ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาได้ส่ง Google Form มาให้กรอกนะครับ ซึ่งคณบดีก็ส่งเป็นยอดตัวเลขคร่าวๆนะครับ ของผู้ที่จะต้องฉีด บูสเตอร์โดส เป็นไฟเซอร์เนี่ยนะครับ ของ สาม โรงพยาบาลนะครับ ไปให้กับ กรมควบคุมโรค แล้วก็มีการชี้ว่า มีการฉีดซิโนแวคไปแล้วกี่คนนะครับ ก็จะได้ทราบว่าเอ๊ะ สอง คนที่ฉีดซิโนแวคไปแล้ว สอง โดสเนี่ย โดสที่สามจะต้องมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ทางคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวติดเสาร์อาทิตย์พอดี ก็รอวันจันทร์วันทำการก็จะสำรวจให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือประเด็นนี้เนี่ย มันมันมาจากกรณีก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีดราม่า ริมน้ำเกิดขึ้นว่ามีอาจารย์หมอ ที่ เลือกที่จะฉีดไฟเซอร์แล้วให้นักศึกษาให้ด่านหน้าเนี่ยฉีดแอสตรานะครับ คือตอนนั้นเป็นดราม่าในโลกออนไลน์กัน แล้วก็มีการส่ง เรียกว่าเป็นไลน์หลุดนะครับ การคุยกันในกลุ่มมาให้ดูนะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ คุณหมอประสิทธิ์แจ้งว่าโอเคไฟเซอร์จะมาแน่ๆนะครับ ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้า ขณะเดียวกันคุณหมอบอกว่าที่ประชุม อี โอ ซี แล้วก็สบคนะครับ ประกาศให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย แล้วก็สาธารณสุขด่านหน้าเนี่ยมีสิทธิ์เลือกฮะ มีสิทธิ์เลือกเข็มสาม ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือจะเป็นไฟเซอร์ โดยไม่มีการบังคับ ให้เป็นไปด้วยความสมัครใจ แล้วก็มีการสำรวจภายในระบบนะครับ ให้ลงชื่อได้ว่าจะลงจะฉีดอะไร เดี๋ยวจะส่งยอดไป สรุปก็คือว่า บูสเตอร์โดสที่จะเข้ามาเปิดโอกาสนะครับ ให้แพทย์ทุกคนได้เลือกเท่าเทียมกัน บางคนอยากฉีดแอสตราบางคนอยากฉีดไฟเซอร์ ก็เลือกได้ตามความเหมาะสม แต่คุณหมอ พูดตอนท้ายในประเด็นนี้ว่า มีคนเลือกแอสตรามาแล้วเหมือนกันนะครับ บางส่วนนะครับ นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า ซิโนแวคเราควรจะต้องสั่งเข้ามาอีกหรือเปล่า เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพต่ำ ถ้าเทียบกับสายพันธุ์เดลต้าที่กำลังเป็นสายพันธุ์หลักของบ้านเรา คุณหมอประสิทธิ์บอกว่า คนที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับ เชื่อว่า ถือว่าเพียงพอต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ณ เวลานี้เนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับคนที่เขาฉีดซิโนแวคไปสองเข็ม แล้วก็ประชากรกลุ่มเสี่ยง กลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเป็นอันดับต้นๆนะครับ คนในห้องคลับเฮาส์ก็ถามว่า แล้วประเด็นคือทำไมต้องฉีดวัคซีนสลับกันระหว่างซิโนแวคกับแอสตรา คุณหมอตอบอย่างนี้ครับ คุณหมอบอกว่าการศึกษาเนี่ยพบว่าซิโนแวคเนี่ย กระตุ้น Humoral Immunity เนี่ยไม่ค่อยดี แต่กระตุ้นภูมิคุ้มกันแบบพึ่งเซลล์หรือว่า ซี เอ็ม ไอ เนี่ยดี แต่ ซิโนแวคก็ยังไม่เหมาะสมกับไวรัสเดลต้าณเวลานี้ ขณะที่ วัคซีนเวกเตอร์อย่าง แอสตราเซเนกา และ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยกระตุ้นได้ดีทั้งคู่ และในการทดลองนะครับในการทดลอง ก็เห็นว่าน่าจะสนับสนุนนะครับการใช้ซิโนแวคกับแอสตราเพราะว่า พอใช้ทั้งสองตัวแล้วเนี่ย มันทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นมาได้ดี การใช้ซิโนแวคบวกแอสตราก็เลยเป็นแนวทางที่น่าจะเหมาะสม คำถามกลับก็คือว่า แล้วแอสตราตอนนี้มันส่งไม่ได้ตามยอด จะทำอย่างไร คุณหมอก็บอกว่าแอสตราเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ย เป็นผู้ผลิตก็จริง แต่เราไม่ใช่เจ้าของนะครับ ตอนนี้ กำลังเจรจาต่อรองนะครับตอนนี้กำลังเจรจาต่อรองอยู่ คุณหมอยังยืนยันนะครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนไฟเซอร์ดีกว่าซิโนแวคแน่นอน คำถามคือทำไมตอนแรกถึงสั่งซิโนแวคคุณหมอชี้แจงว่า ตอนแรกที่มีการสั่งซิโนแวคเข้ามาเนี่ย ยังไม่มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้าไปให้ความเห็นนะครับซึ่งขณะที่ตอนนี้เนี่ย ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มสั่งไฟเซอร์เข้ามาตั้งแต่ตอนระบาดเฟสสามเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งขณะนั้นประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มสั่งกันแล้ว ประเทศไทยยังใจเย็นตอนนั้นยังไม่สั่งเพราะเรามองว่าเราควบคุมโรคได้ดี แต่ยืนยันว่าตอนนี้เราสั่งแล้วแต่พอถึงเวลานี้เราต้องรอนะครับสรุปเห็นควรว่า อนาคตเนี่ยไม่ควรสั่งซิโนแวคเข้ามาเพิ่มอีก ขณะเดียวกันตอนนี้โคแวค โครงการโคแวคที่เป็นโครงการบริจาควัคซีน ให้กับประเทศต่างๆนะครับประเทศกำลังพัฒนาประเทศด้อยพัฒนา นะครับที่โคแวคเขาจะเขาจะแจกให้เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกโคแวคเนี่ยเขาสั่งซิโนแวคอยู่นะแต่เราจะไม่สั่งเราจะไม่สั่ง เราติดต่อไปทั้งจอห์นสัน แอนด์จอห์นสันแล้วก็สปุตนิกวีอยู่นะครับ และนอกจาก จอห์นสันจอห์นสันสปุตนิกวีแล้วก็ไฟเซอร์กับโมเดอร์นาซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย คุณหมอบอกว่า เราก็อยากจะให้เปิดใจมองแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย ตอนนี้มีการมองแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับก็คือ โปรตีน subunit อย่าง โนวาแวค นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย เราเนี่ยก็ต้องติดต่อไว้เลยนะครับต้องติดต่อ โนวาแวค ไว้เลยแม้ว่ายังจะไม่ได้รับการ approve หรือว่าอนุมัติในต่างประเทศนะครับแต่เป็นเทคนิคใหม่ที่น่าสนใจเราก็จะต้องติดต่อเอ่อนำเข้ามา โดยสรุปก็คืออย่างนี้ฮะ ความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์มองว่าวัคซีนซิโนแวคอนาคตไม่ควรสั่งเข้ามาเพิ่มเพราะประสิทธิภาพนั้นไม่พอในการต่อสู้นะครับ ประเด็นที่สามครับ เรื่องของโมเดอร์นา นะครับคือตอนนี้ สภากาชาดไทยเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะนำเข้าโมเดอร์นามาหนึ่งล้านโดสนะฮะหนึ่งล้านโดส แล้วก็จะมา แจกมาฉีดฟรีมาฉีดฟรีให้กับประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็หน่วยงานก็สามารถจะซื้อไปฉีดฟรีได้ให้กับพนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ศิริราชเองได้มีการจ่ายเงินไปยี่สิบหกล้านบาทเพื่อจองวัคซีนโมเดอร์นาผ่านสภากาชาดไทยไป นะครับจองไป สองหมื่น โดสคาดว่า จะมาในเดือนตุลาคม นะครับซึ่งอันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะตามช่วงเวลาที่กำหนดตุลาหรือเปล่าแต่ศิริราชจ่ายเงินไปแล้วก็เข้าใจว่าส่วนหนึ่งก็จะมาฉีดให้พนักงานให้เจ้าหน้าที่ของศิริราชนะครับ ทิ้งท้ายครับในช่วงท้ายเนี่ย คุณหมอก็บอกว่านอกจากวัคซีนที่เราว่ากันมาแล้วเนี่ย เรากำลังจะต้อง ติดต่อไว้ก็คือวัคซีนที่เรียกว่า Second Generation วัคซีน วัคซีน Generation ที่สองนะครับเป็นวัคซีนรุ่นสอง ที่ทำออกมาเพื่อ อ่าเรียกว่าป้องกัน ไวรัสที่มันมีการ พัฒนาสายพันธุ์เข้าไปใน step ในอนาคต Generation อ่า Second Generation วัคซีน นะครับคุณหมอบอกเรากำลังติดต่อแล้วฮะ กำลังติดต่อไว้เนิ่นๆไม่เสียโอกาสนะครับอย่างน้อยนะฮะคุณหมอบอกต้องติดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดสฮะ นี่ครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมสรุปมาให้ฟังกันว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ทางคุณหมอประสิทธิ์ วัฒนาภานี่นะครับเขาคลับเฮาส์แล้วเขาก็มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาอัปเดตนะครับเพราะหลายคนก็อย่างที่บอกคนที่ติดตาม แฮชแท็กริมน้ำมาเนี่ยก็คงจะอยากรู้ หลายๆเรื่องนะครับความชัดเจนที่เกิดขึ้นการให้บุคลากรฉีดวัคซีนเลือกได้ไหมหรือว่าได้เฉพาะอาจารย์นะครับแต่คุณหมอบอกเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเลือกได้หมดเป็นความสมัครใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญ คุณหมอบอกซิโนแวคจะไม่สั่งเข้ามาอีกไม่ควรสั่งเข้ามาอีกนะครับเพราะว่ามีเรื่องของประสิทธิภาพที่ต่ำในการควบคุมสายพันธุ์เดลต้านะครับเอาละนะครับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับประมาณนี้มาสรุปให้ฟังกันนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังกัน ผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนนะครับก็ลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ